ข้าง
หนึ่ง
คุณปากชานะ
ปากชานะ
ปากชานะคะ
อ่าขออีกทีนะทั้งหมดนะครับทั้งหมด หนึ่งสอง
ขอพยับออกมา รังด้วยสีฟ้ามน พระที่ทำประจำใจ จริงจังใจ เรื่องมา จิตใจ ที่อยู่รู้ได้สมนา มันธงชัยของเรามีประดับ ที่ได้กล้าหาญการอดทนทุกสิ่ง มาเถิดมาอย่ามัว เถิดไว้ ในศักดิ์ศรี สามัคคี มีเราเรา กายและใจของเราดีเพื่อ มาเถิดมาอย่ามัว ชาติไทยพัฒนาไทยชาติมาก้าวไกล พร้อมใจ ไทยเจริญไพศาลชาติไทยพัฒนาไทยชาติมาก้าวไกล พร้อมใจ ไทยเจริญไพศาล ขอพยับออกงามและรางด้วยสีฟ้ามน พระที่ทำประจำใจ ใจ ชาติไทยพัฒนาไทยชาติมาก้าวไกล พร้อมใจ ไทยเจริญไพศาลชาติไทยพัฒนาไทยชาติมาก้าวไกล พร้อมใจ ไทยเจริญไพศาล
เห็นไหม
ไหน
สารไหม